รู้รักภาษาไทย
ตอนหมวกนิรภัย หมวกกันน็อก
วันก่อนคุณครูให้พี่เขียนรายงานเกี่ยวกับความปลอดภัยบนท้องถนน
แล้วพี่เก่งเขียนเรื่องอะไรล่ะ
พี่ก็เขียนเรื่องการขี่มอเตอร์ไซค์ว่าควรสวมหมวกกันน็อก
ดูโน่นไง คนขี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นเขาก็สวมหมวกกันน็อกด้วย
แต่คุณครูบอกว่าพี่ต้องไปแก้ไขอีกนิดเพราะใช้ภาษาเขียนยังไม่ถูกต้องคำว่าหมวกกันน็อกเป็นภาษาพูดไม่ใช่ภาษาเขียน
แล้วจะให้ใช้ว่าอะไรล่ะ
ต้องใช้คำว่าหมวกนิรภัย
ใช้คำว่าหมวกกันน็อกก็เข้าใจดีออก
นั่นแหละมันเป็นภาษาพูดที่เอาคำไทยไปปนกับคำภาษาต่างประเทศถ้าใช้พูดคุยกันแล้วก็ได้
คำไหนเป็นคำภาษาต่างประเทศ
คำว่าน็อกไงน็อกแปลว่ากระแทก
ก้อยจะได้จำไว้ว่าเวลาเขียนอะไรให้ใช้ภาษาเขียนไม่ควรใช้ภาษาพูด
หมวกนิรภัยเป็นภาษาเขียน หมวกกันน็อกเป็นภาษาพูด
แล้วพบกันใหม่นะครับ รู้รักภาษาไทย